ตอนรับคนหรืออะไร ก็เป็นมือของพวกกู การกดของพวกกู การชวนของพวกกูแต่มันเป็นหนักเสลือหัวตัวไหนไม่ทราบครับ
โอ้โห ไม่เคยมีใน STAR TOWN นะมันมีด้วยเหรอเพื่อนซีสตาร์ทาว
จะว่าเราจะว่ากูกับไอ้หลุยไม่ใช่ SMD ก็ได้นะแต่อยู่คอยอยู่แบบช่วยพี่ต๊อดมาตลอดโดนรับ
เอ้ย
เฮ้ยไปแข่งออสตา
ตรงรับตีนมาไม่น่ามาหรอวะ
เอ เอ็ม ดี หรือ GC GC กืนกินแก๊งไปหมดแล้ว กูเห็นแล้วกูจื้นไง กูเลย
เออกูเห็นหลายละแบบ
มันจะเป็นคนใช่ไหม และสับสนว่าก้าวในก้าวบอก
เดี๋ยวรอ เดี๋ยวรอรับสองหนึ่ง ไอ้หลุย หาสักสองแก๊งไหมเทียซิล
เอส เอ็ม จี ซี
ให้เขาได้เล่นด้วย
เออ ผมงงเว้ย เออ ค่อยว่ากัน รอก่อนเรายังไม่พอตอนนี้
อะไร
เจอกันเทส โห
Channel switched. Sound resumed.
แต่แต่เขาบอกว่าอะไร นะเอ็ม
Channel switched.
ดี กาเซียส กาเซียสกลืนกินไปหมดแล้ว เรามาดูกัน เฮ้ยจริงๆเราก็เศร้านะ
Buddy joined your channel.
เราก็เศร้าเหมือนกันอะบอกว่า เอ็ม ดี เป็น GC เป็นเทียอะไรเงี้ยอ่ะให้ดูรายชื่อแล้วกัน
เฮ้ย
เราจะมานั่งนับให้ดูกันเลยจะได้เลิกสงสัยกันสักทีว่าเป็น เอ็ม ดี หรืออะไร อ่ะมาจะได้จบใน stream นี้นะว่า เอส เอ็มจี
ไหนเพื่อน
ซี จริงไหมอ่ะหลุยเสียไม่ได้หนึ่งคนละอ่ะเสียไม่ได้หนึ่งคนละนะ โอเค พี่เปาสองพี่ไซสาม พี่เวทอ่ะอันนี้ ขอว่าอยู่ เอ็ม ดี ตอนนั้นแต่ยังไม่นับดีกว่าเอาเป็นเอาเป็น tier ละกันนะแบบแฟร์ๆพี่มนัสสี่เฟรมห้าพี่เฉินหก พี่เจเจ็ด ไอเดมแปดพี่บัตเก้าพี่รอสิบพี่อูสิบเอ็ดพี่แป๊ะสิบสองพี่มิวสิบสามบัวเทคสิบสี่ลีโอสิบห้าอีลิทสิบหกพี่ฮังสิบเจ็ด โฮปสิบแปด พอสิบเก้า ขวดยี่สิบอปโปยี่สิบเอ็ด
ทำไมเพื่อน
เอ่อลาเลนยี่สิบสอง
แต่พี่มอสอะ
เออมายี่สิบสาม อ่ะ
หรือมาข้อมูลหนึ่งข้อมูลหนึ่ง
โอ้ยไอ้น้องไอ้กระน้อง แบบ จะพูดยังไงดีอ่ะ จะเป็น GC ได้ไงอ่ะบอ
Buddy joined your channel.
คือระบบอะไรมันก็เป็นเอ็มดีอ่ะทุกอย่างมันก็
ทำทำอะไรกันหรอ
ข้อมูลหนึ่งมามาเลย
เป็นคือมันเอ็มดี อ่ะและอีกอย่างคน เอ็ม ดี ก็ทั้งนั้นอ่ะ
ทำอะไรกันหรอ
เฮ้ย
เออมัน M
เฮ้ยโหลเพื่อนชื่อแก๊งก็เขียนอยู่ไม่ใช่เหรอเพื่อนเสียไม่ได้เขียนอยู่ไม่ใช่เหรอครับ
เออ ชื่อแก๊งก็เขียนอยู่
เขียนก็เขียนอยู่คุณปู่แหกตาดูหรือสายตาสั้น
ทำภาพอ่ะเพื่อน เฮ้ย
แก่ออกก็ได้
มาสักหนึ่งดิเออหรือเพลง SMD เสร็จตอนไหนกูอยากดูอะนะ
ไกลละ
เขาเขาร้องเขาร้องยังคนนั้นอ่ะ
คนไหนอะ
และ
ตัวละครลับคนนั้นอ่ะ
และอีกอย่างนะตอน คือจะบอกเลยนะว่า
รออะไรเลย
ตอนรับคนหรืออะไร ก็เป็นมือของพวกกู การกดของพวกกูการชวนของพวกกู แต่มันเป็นหนักเสลือหัวตัวไหนไม่ทราบครับ
โอ้โห โอ้โห
ถ้าถ้าคนที่ด่าอย่างเงี้ยมึงมีมึง มึงแบบว่ามีมีมีบทแบบไปชวนกับกูอย่างเงี้ยเออกูจะว่ามึงด่าได้เพราะมึงยังแบบไอ้นี่ไอ้เหี้ย
โหเฮีย แม่งอาวุธก็ไม่ได้ขึ้นให้
โอ้ยไอ้เหี้ยไอ้เหี้ยนี่โดนนี่แรงจัดไอ้หลุย
อะไรวะ
ถ้าถ้าอ่านแล้วมึงอย่าพูดออกมานะ
ไม่ใช่พี่ซุด
เออ
เออดู
ไหนวะ บอกมาดิเร็วบอกมาดิ
ไม่ใช่พี่สุดแล้วก็พี่สุดเขาพูดไอ้ควาย
คนดูมาลำไงกูด่าคนดูไง
อ๋อเหรอคนดูลำเหรอู
พี่ซุดก กูด่าไปเขาก็ไม่อะไรอยู่แล้ว
ใช่เหรอเพื่อน
กูด่าคนดูอ่ะแค่นั้นแหละ
โอ้ย
โอ้ย
ก็มันชอบเม้นใน TikTok อ่ะ
เหนึ่งคนเต็ม
ไม่คนดูพี่ซุดอ่ะไม่ต้องไอ้นี่แต่คือมันชอบเม้นกันใน
ใช่เหรอ
TikTok เอ้ยติ๊กเอ้ย TikTok
เฮ้ย
ติ๊กแมว
อ่ะ
ลิ้นยาพัน
ติ๊กติ๊กเร็วสองสอง
ตัวต่อเดี๋ยวมา
เออ
ไม่แล้วคือเราอ่ะก็
จี ไม่คือ GC คือไม่เคยมีใน STAR TOWN นะมันมีด้วยเหรอเพื่อน GC STAR TOWN
จะว่าเราจะว่ากูกับไอ้หลุยไม่ใช่ SMD ก็ได้นะแต่อยู่คอยอยู่แบบช่วยพี่ต๊อดมาตลอดโดนรับ
เฮ้ย
เอ้ย
ตรงรับตีนมา
แล้วก็หนีไปดีเคป่ะ
มันไม่ใช่ SMD โอ้มันก็ไม่ใช่เฮีย
<laughs>
โอ้เฮียผมก็รับตีนโดนด่าฟรีช่วงนี้ผมไม่ค่อยบัฟเลยนะผมไม่ค่อย สู้ปากคนเลยเพราะว่าผมเป็นคนเนี่ย
User joined your channel.
โอ้ผมรับ
เฮ้ย
เฮ้ยลีโอ
ตีนให้เนี่ยโอ้เฮีย บอกผมไม่ใช่ SMD ผมดุ้งเดี๋ยวเฮียพูดพูดเกินไป
ได้เลยมันจะฟังเลย
Buddy joined your channel.
เฮ้ยใจเย็น
เล่นเล่นกับพี่ต๊อดมาตั้งแต่ซัมเดย์โอ้โหอยู่จนถึงทุกวันนี้โอ้เฮีย
เฮ้ยอย่าร้องไห้อย่าร้องไห้เพื่อน
โอ้เฮียไม่ใช่ SMD โอ what the fuck
กูรั่วเลย
ๆใครใครบอกลีโอ SMD เก๋ไว้ฮะเอ้ย
โอ้เกินไปเฮีย ไอ้หลุยเราเล่นด้วยกันตั้งแต่ซัมเดย์เพื่อน
เดี๋ยวแล้ว
ไม่ใช่
แล้วก็
มึง
ไม่ใช่
แล้วก็
เดี๋ยวมึงเป็นเพชรดีเคใช่ไหมเดี๋ยว
เอ็มดีโอ what the fuck
แล้วก็แบบว่าพอพอแก๊งแย่เสร็จปุ๊บก็ย้าย
เอ้ยมึงอะไรของมึงเนี่ย ไปไกลตีนกู
<laughs>
ไปอยู่ที่อื่นเลยใช่ไหม
ดิไปไปกูมิ้วมาแล้ว
ขอโทษเพื่อนขอโทษจ้าจ้า
ไปแบนดิแบนดิ
จ้าจ้าเดี๋ยวอย่าเพื่อน
โอ้ what the fuck
เฮ้ยดูเอฟเอ็มดีในกลุ่มอ่ะแตกจริงเหรอวะ
ไม่รู้มันปั่นเนาะ
แตกอะไรแตก
โอ้ยคนดูไม่ได้พี่ซุดหรอก
เออเดี๋ยวเจอแฮร์รี่เคน SMD อ่ะ
เฮ้ย
กูด่าคนดูอ่ะ
เอ้าไม่ได้แชมป์เลยเนาะคนดู
<laughs>
เว้ยไอ้เฟรม เฮียเฟรมมันแตกสามหมื่นเลยเหรอ
ไม่ไม่เกี่ยวพี่สุด คือมันลำกันมาตั้งแต่อะไรมาตอนตั้งแต่ผมรวมกันได้สี่สิบแล้วอะเรื่องเรื่องเอ่อ เอ็ม ดี หรือ GC หรือ เอ็ม ดี หรือ T อะไรเงี้ยคือผมก็เห็นแล้วแบบมันขัดตาไงแบบว่าเม้นกันอย่างเงี้ยลำใน TikTok เลยอย่างเงี้ยเพราะพี่ซุดผมไม่อะไรแล้วคือพี่ซุดอะคือเป็นพี่ผมอยู่แล้ว ผมก็ไม่ได้อะไรแล้วเขาจะอะไรช่างคือผมด่าไม่ลงอยู่แล้วก็เป็นพี่ผม
นี่มันต้องหาไฟฉายป่ะวะ
อยู่แล้วอะ
แต่แปะหกซุนไว้ก่อนเลยน้อง
แต่ไอ้คนดูเนี่ยมึงชอบมาเม้นเนี่ยกูไปนั่งทะเลาะกับมึงเนี่ยทะเลาะกับมันในแข่ง All Star ใน TikTok กูกูถึงยุคที่กูต้องไปเม้นด่ากับมันแล้วอะแค่นั้นแหละ
ใช่เหรอ ไม่ด่ามาเหรอวะ
ในแข่งออสตาร์ เอ เอ็ม ดี หรือ GC GC กืนกินแก๊งไปหมดแล้วกูเห็นแล้วกูจื้นไงกูเลย
เออกูเห็นหลายละหลายโพสต์ละ
<laughs>
คือพี่ซูดาคืออันนี้คือพี่ผมไปแล้วคืออ่ะกูโทรคุยกับเขาก็ได้มาเฟซเขาชื่ออะไรนะ
ชุดเนี่ย
ชื่ออะไรวะเซตแซดอะไรวะซีอะไรวะ
ตุ๊ดยกล้อ
Z E U S ป่ะ Z E U S ป่ะ
ไม่ไหวละเอ้ยพี่รู้ป่ะไอเกมที่นี่มันเล่นยังไงอ่ะ
เฟซพี่ซูดชื่ออะไรนะ
Z E U S ป่ะเพื่อน
มันเล่นยัง
เอาด้วย
พี่ซูดอะไม่เกี่ยวอยู่ละ
ไงของมันอ่ะ
พรุ่งนี้กูไปคอมไปลงวินโดว์ดีกว่าไอ้เหี้ย
S A Z
สัตว์คนดูมึงอย่าหาไปพิมพ์นะเดี๋ยวพี่ซุดคิดกูไปด่าพี่ซุดดิเดี๋ยวเดี๋ยว
เออเดี๋ยวรอกันอีก
เดี๋ยวกูทะเลาะกับพี่ซุดดิ
ดูแม่งเลย
ตายกก็พูดนะ
เร็วอยู่ไหนเร็ว
เออไอพวกพี่ยกหรืออะไรก็ให้ออกพูดไปเถอะกูไม่ได้คิดอะไรแล้วพี่กูอันนั้นอ่ะแต่คือกูทะเลาะกับไอพวกคนดูเนี่ยไอ้เหี้ย
ตีกันข้างในไม่พอมาตีกันข้างนอกอีก
เนี่ยเจอแล้วเจอแล้วจอไม่เต็มเหรอบางนานจะปรับใหม่อ๋อไอ้เหี้ยจอไม่เต็มว่ะ
เร็วอยู่ไหนเร็วเร็วไหนเร็ว
เออกูต้องทำอะไรวะเกมเฮียนะกูไม่ไหวละ
ไม่ว่ามึงจะมาจากแก๊งไหนสีอะไรแต่ถ้ามึงใส่สูทตัวนี้ถือว่ามึงเป็น SMD ใช่ครับ
สวัสดีครับคนเร็วมาแล้ว
เฮ้ยกูไม่เห็นมันทำอะไรเลย
อืมกูรั่วเลยเฮ้ยใครเป็นนักแข่งอ่ะ
เฮ้ย
เฮ้ยอยู่ตรงไหน
พี่สุดแม่งนอนเลยนะหาโพสต์ต้องสองดิหาโพสต์
เฮ้ยไหนเลย
เอ้ย
ต้องสองดิ
เลิฟสองไอ้หลุยมึงเอาเลิฟหนึ่งอะ ไอ้หลุยเลิฟสอง
เร็วไหนเร็วอยู่ไหนบ้าง
โกดังโกดังโกดังเบอร์สอง
เร็วอยู่ตรงไหน เออหนึ่งหนึ่งมัน
อื้อหือ
อะไรอ่ะ
ไป
พี่พี่พี่เจมส์พี่เจมส์คาเมรอนอยู่นี่
ไม่ต้องฟัง <laughs>
ใช่เหรอ
ต้องฟัง จะ
ถ้าจอแม่งวิ่งร้อยอ่ะ
ตาย ตาย ตาย
มาดีวาเลน
นั่นหนึ่งอยู่ปะทุกคน
หลุยมาเซิร์ฟสองดิ
เฮ้ย
เอาเลยมาซับซ้อนเลย
เอ้ยคนดูมึงจะลำพี่ซูกูทำไมเนี่ยมึงเอาเวลาลำพี่กูไปลำไอ้พวกที่มันชอบว่า
มาเซิร์ฟสองได้ปะ
เอ็ม ดี หรือ GC เอ็ม ดี หรือเทียดีกว่าพี่กูไม่เกี่ยวพี่กูพูดอะไรก็พูดได้เพราะพี่กูก็อยู่มาตั้งแต่แรกเหมือนกัน
ทุกคน
พี่เดียวพี่
หลุยเซิร์ฟสองดีหลุย
แล้วสองอ่ะเออนะครับไป
ว่าไงแหนม
มา
เออคนดูบางคนมึงอย่าทำให้แบบอย่าไปแนวให้ทะเลาะกันได้ปะ
กู เฮ้ยกูไม่กล้าขึ้นหรอ พี่เราดูดิมันต้องขึ้นด้านบนเปล่าวะ
หืม
แต่ไม่เกมอะไร
นี่
เอ้ยโกอยู่นะ
พี่ว่าไง
เกมอะไรอ่ะ
น่ะมึงเล่นโกเหรอ
เนี่ย
ไม่ดูนะกูกลัว
ไม่เนี่ยมันมันต้องขึ้นอันเนี้ยพี่เนี่ยพี่ว่าพี่ผมควรขึ้นดีปะ
กูกูกลัว เล่นมาดีวาเลน
กูเล่นหนึ่งอันนี้เป็นหนึ่งเพื่อน
เดี๋ยวเล่นหนึ่งก่อนเลยเดี๋ยวเล่นเดี๋ยวเล่นอย่างอื่นต่อ
ไม่จบแล้วจบแล้วจบแล้วจบนะ
สวัสดีครับเฮ้ย
เซิร์ฟสองเหรอเรียว
อืม
เร็วไหนเร็ว
มันจะร้องเพลงทำส้นตีนอะไรน่ะ
กลับไปไม่ได้ เร็วตัวไหนเร็ว
โกดังสอง
โอเคกำลังไปเพื่อนจะขึ้นเสียงเพื่อ โอ้คุณรู้ละไอ้ที่ชอบมาขึ้นเสียงใส่กันเว้ยไอ้เหี้ย
รู้ว่าดูไอ้นี่ก่อนนะ
โกดังเบอร์สอง
ขึ้นเสียงเพื่อขึ้นเสียงเพื่อ